สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำนะครับ นกสวยงามนะครับ เป็นนกเสียงร้องนะครับ สวยงามแล้วก็ไพเราะนะครับ ร้าน Pets R Us นะครับ อ่าเบอร์โทรตามนี้นะครับ จตุจักรมาร์เก็ตโซนดีนะครับ เลขที่ แปดสิบแปด นะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทรอ่ะ ไลน์ ไอ ดี อ่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักพี่แม็กเจ้าของร้านกันนะครับ ครับนี่ฮะดูป้าย อันนี้เป็น For Plus นะครับ สวยนะ อ่ะไปหาพี่แม็กกันนะครับ ตอนที่ดูมีลูกป้อนจำหน่ายด้วยนะ สวัสดีครับพี่แม็กอ่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ขอถ่ายทำนกสวยงามนะครับ
ครับยินดีครับ
นกสวยงามที่เป็นนกขนาดเล็ก แล้วก็เสียงไพเราะนะครับ อ่าครับผม
ครับตอนนี้ของเราก็ร้านเราจะเป็นนกเล็กๆหมดครับส่วนใหญ่ครับ
อ่ะ ครับ ครับผมได้ครับผม
นกฟินช์นะเชิญครับเชิญ
ครับ <coughs> มุมแรกเอาตรงไหนดีครับพี่แม็ก
อ่าวันนี้ก็ได้ครับตู้นี้
อ่าครับผม มามุมแรกตรงนี้เลยนะครับพี่แม็ก
ครับ อันนี้ฟินช์เจ็ดสีครับ
ครับผม
อ่าฟินช์เจ็ดสีก็จะมีสีเขียวสีเหลืองอันนี้จะเป็น silver
อ่าครับ
silver นี่อยู่ในกลุ่มว่าเราก็เรียกว่าสีสูงครับ
สีสูงนะอ่าโอเคครับ
อ่า silver มีฟ้ามีพาสเทลพวกนั้นครับในสีสูง
ครับผมครับ
ครับ
อย่างนี้พอจะบอกราคาน้องได้ไหมตัวเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมขายราคากันเองมากเลยเหลือสองพันห้า
ครับ สองพันห้าเท่านั้นนะ
ปกติน่าจะเป็นสักสามพันสี่พันเพราะมันทำยากครับ
อ่า ครับผมอ๋อสวยมากนะครับ
ครับ ครับ
silver นี่สีสวยนะสวยสวย
ค่อนข้างทำยากเพราะมันมันจะ step เหนือขึ้นจากฟ้าขึ้นไปอีก
อ่านะครับ ดูเห็นไหมอาหารได้มาตรฐานนะ
อ่า
ก็น้ำนะฮะ
ฮะ ฮะ
นี่ฮะ
อุปกรณ์นี่ก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็นของนำเข้าหมด
อ่าครับผม แล้วก็ข้างบนนี้คืออะไรครับพี่แม็ก
พวกนี้จะเป็นเจ็ดสีเหมือนกันครับสีเหลืองอ่าตัวนี้จะเป็นเหลืองตัวเมียครับ
ครับ อืม ครับผม
เหลืองหน้าดำ
ครับ
อ่าหน้าดำอกม่วง
โอ้สวยนะครับ สวย
ครับ
อ่า ต่อมากรงต่อมาครับ
อันนี้จะเป็นเขียวครับจะเป็นเขียวหน้าเทา
ครับ ครับ
อ่าเขียวหน้าเทาอกม่วงเหมือนกัน
อ่าสวยนะครับ
ครับ
อืม สวยมาก
พวกนี้ขัดเต็มแล้ว
อ่า ครับ พวกตระกูลฟินเจ็ดสีนะครับ
ฟินเจ็ดสีครับอ่าเจ็ดสีก็จะมีเขียวมีเหลืองเป็นเป็นสีสีพื้น
อันนี้ ครับ
แต่หน้าก็จะมีหน้าดำหน้าเทาหน้าแดงหน้าส้ม
แล้วก็นกสายพันธุ์นี้นะครับ เราสามารถพัฒนาสีสันต่างๆ ได้เป็นสีต่างๆ ด้วย ก็ที่สำคัญคือมีงานประกวดด้วย มี contest นะครับเยี่ยมเลย
มีมีครับเห็นเขาประกวดกันอยู่ครับ
ครับ เยี่ยมเลย จัดตามห้างกันนะพี่เนอะ
ใช่ใช่
อ่า นะฮะ
แล้วพวกนกพวกนี้เสียงเขาไม่รบกวนครับเสียงเขาน้อยอ่ากินน้อยครับ
ครับตัวเล็กเลี้ยงง่ายสวยกินน้อยนะฮะ
ใช่
อ่า ต่อมากรงต่อมาครับพี่แม็ก อันนี้อะไรเอ่ย
พวกนี้จะเป็นกลุ่มของฟอร์พัดและเป็นนกแก้ว
ฟอร์พัทแล้วนะครับ
อ่าเป็นนกแก้วฟอร์พัดครับ
ฟอร์พัทนี่ จะนิยมกันมาก ดาราก็นิยม เช่นพี่พี่ออยธนาอ่า
ใช่ใช่ ใช
พี่ออยธนาเราชอบ
่ น้องอ้นน้องอ้นน้องอ้น
อ่าพี่อ้นพี่อ้น
สราวุธก็เคยมาเอาไป
พี่อ้นสราวุธ
ใช
พี่อ้นสราวุธผมรู้จักเขาตั้งแต่อยู่ชมรมนกหงส์หยกอ่ะ
่ อ่านางก็ชอบชอบสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน
ตอนนั้น ตอนนั้น B บี บี ที
ครับ
อ่าตอนนั้นดั้งเดิมเลย
ครับ อ่า
ตอนนั้นพี่แต้มเป็นประธานอยู่
ใช่
พี่แต้มชาร์จเป็นประธานอยู่ฮะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
นี่ฮะสวยนะฮะ
ก็เป็นนกนกสายพันธุ์นกแก้วเล็กที่สุด
อย่าง forpus เนี่ยนะครับตรงนี้ผมเห็นเป็นตาแดงตัวนี้เรียกว่าอะไรพี่
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสูงสุดของสายตาแดงก็คือ cream albino
คิมไอโน
อ่ามันจะมีรองลงมาก็คือ
นะครับ
albino ตัวขาวตาแดง และก็ lutino เหลืองตาแดง
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็เรียกว่าขาวตาแดงแล้วมีมี turquoise
อืม
อ่าก็เลยเรียกว่า cream albino อ่าอันนี้ก็คือบนสุดของสายตาแดงที่ทำ
อ๋อสุดยอดนะฮะ
อ่า cream albino
และอย่างตัวเนี้ยครับผม
ตัวนี้จะเป็นอ่า cobalt ครับ เป็น pastel co
ครับ ครับ
pastel cobalt ครับ pastel co อ่า
อืมครับ ผม อ่านะฮะต่อมาอันเนี้ยครับผม
ตัวนี้ cream albino เหมือนกันแต่เป็นตัวเมีย
ครีมไอโนนะฮะ
ครับเหมือนกันตัวเมีย
เป็นตัวเมียปล่อยอยู่เท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อันนี้แหละครับเดี๋ยวนี้ปล่อยถูกมากครับ เหลือสองพันกว่า
สองพันกว่าเท่านั้นเองและเป็นสี่สูงสูงด้วยนะฮะ
ใช ใช่
ต่อมาฮะตรงตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นอ่าอเมริกันครับ หรือเรียกอีกอย่างนึงคือ dilute
อ๋อไดลู ด
dilute cobalt turquoise ชื่อเขาเต็มเต็ม dilute cobalt turquoise ตอนนี้ผลัดขนยังไม่เต็ม
โอ้สุด ยอดนะฮะ อ่าครับผม
อ่าเขาเขาผลัดขนใหม่อยู่ครับตอนช่วงประมาณสี่ห้าเดือนนะผลัดขนใหม่
อ่าครับผม ครับอ่าต่อมาตัวต่อมาครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นเป็น pied ครับ pied blue
ครับ สวยนะ ขนขนเขาจะมีพายติดขาวพายพายนะฮะ
pied blue เป็น pied ใช่ ถ้าตัวถ้า pied blue นี่คือจะมีขาวแซม
อ่าครับผม
ถ้า pied green ก็จะเหลืองแซม
อืมสวยมากครับ
ครับนี่ olive
olive นี่สีแบบมะกอกนะ
olive ครับ olive olive สูงก็สูงสุดของสายสีสาย green นะ
อ๋อ olive นี่ตัวเท่าไหร่ครับที่นี่
olive นี่ขายอยู่สองพัน
สองพัน
ครับ
สองถ้วนเลยนะโอเคครับสองถ้วนอันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียด้วยนะ
ตัวเมียตัวเมียครับ
อ่านะครับแล้วก็ pied ตัวเมื่อกี้อ่ะ
อันนั้นอันนั้น pied ธรรมดาไม่ไม่ไม่มีสายอะไรมากก็คิดตัวละพัน
พาย ตัวพันเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้น่ารักครับ
ตัวพันใช่ช่วงนี้ราคาตามนี้เลยครับราคาตามตลาดเลยครับ
ครับผม อ่าต่อมาครับนี่ขาวเลยทั้งตัวครับคืออะไรครับพี่แม็ก
ขาวนี่เป็น heavy ครับ heavy pied mauve ครับ
เฮฟ เฮฟวี่พาย mauve นะครับ
heavy pied mauve
ครับ
ฮะส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น dilute
อืมนะครับ
dilute cobalt turquoise
ครับ
เหมือนกันครับ
โอ้สวยครับสวย
ครับ
อ่าแล้วคู่นี้ไงครับผม
คู่นี้เป็นอ่าอเมริกันหรือว่า dilute นะครับ
ครับ
olive
ครับ
อ่า
น้องน่ารักมากนะฮะ
นะเป็นเป็นสูงสุดของสาย green เหมือนกัน dilute มันจะมี
ครับ
dilute ตั้งแต่อ่าเขาเรียกว่า dilute green ก็หรือ American yellow
อ่าครับผมครับ
ที่รู้จักกัน อ่าแล้วก็จะมีอ่า dilute dark green
ครับ
อ่านี่ dilute olive คือสูงสุดใช่
อืมสุดยอดเลยนะฮะอันนี้ขายคู่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็ขายอยู่ตัวสามพัน
ตัวสามพันนะเป็นผู้เมียด้วยป่ะฮะ
ใช่ อันนี้รู้สึกจะผู้หมดนะครับ
ผู้ทั้งคู่นะอ่าโอเคครับ
อ่าผู้ทั้งผู้เป็นพี่น้องกัน
ครับผม
ครับ ข้างล่างตัวนั้นก็อเมริกันเหมือนกันครับอ่าอันนั้น American cobalt turquoise เหมือนกัน
อ่าต่อมาด้านล่างนี้เลยครับ อเมริกันโคบอลนะฮะ
ใช่
น่ารักเลยและอันนี้ฮะ
ครับ อันนั้นจะเป็นอ่า lutino เหลืองตาแดง
เหลืองตาแดงด้านขวา
อ่า ด้านขวาตัวนั้นเป็น mauve ครับ
mauve นะเทาๆปนขาวสวยมากนะฮะ
อ่าเป็น pied ครับ pied นิดหน่อยอ่า pied mauve
โอ้สวยมากครับพี่
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่แม็ก
green กับ dark green ครับ
อ่า green กับ dark green นะครับ
อ่า dark green มี pied นิดหน่อย
อื
pied นิดหน่อย
มครับผมครับ อ่าสวยนะสวย อ่าต่อมาด้านนี้คือตู้ตู้อบใช่ไหมครับ
ตู้ที่ปกติที่จะใส่ลูกนกครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ลูกนกขาดต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงจะถึงจะล้วงมาใหม่
อ๋อ ครับผมเป็นตู้อบเลยนะ
ฮะ ตู้อบที่ใส่ขายลูกนกครับลูกนกป้อนฟอร์พัด
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมนี่ฮะ
นะ
อืม
เป็นลูกนกฟอร์พัด
เนี่ยฮะการอบนะทำให้แบบน้องนกนี่อยู่
อ่าน้องลูกนกจะต้องใช้อุณหภูมินิดหนึ่งครับ
น้องน้องจะแข็งแรงนะอยู่อุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นอาหารอะไรครับพี่
อันนี้คือเป็นโนว์ฮาวมาจากทางเมืองนอก
ครับ
ที่ฟาร์มเราใช้สองตัวเนี่ยครับมีดินดำกับมีแคลเซียม
ครับ อืม
ดินดำกับแคลเซียม
อ่าฮะ
ครับ
อืมเข้าใจครับ
ไว้สำหรับบำรุงนกครับ
อ่าฮะ อ่าต่อมาด้านบน
ข้างบนก็จะเป็นฟินช์สีใช่ใช่อันนี้ที่อยู่ข้างในนี่เราก็จะคัดโครงสร้างมานิดหนึ่งครับ
ฟิชเจ็ดสีนะครับครับผม อืมอ่า
นะ
ครับผม อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเขียวเป็นเหลืองครับ ธรรมดา
อ่าฮะ
เขียวเหลือง
เนี่ยสวยเลยนะฮะ
โครงสร้างได้แข็งแรงครับ
เนี่ยสวยนะอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่าด้านนี้เป็นฟินช์เจ็ดสีครับเกรดทั่วไปนะครับพี่
ฟินช์เจ็ดสีอ่าเก็บทั่วไปเลี้ยงเล่น
ครับ
ครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่บ้างครับพี่แม็ก
ตัวละหกร้อยครับ
หกร้อยเท่านั้นนะ
หกร้อยเหลืองเจ็ดร้อยครับ
อ่าฮะ อ่าก็ด้านนี้ครับผมเหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกันอ่านี่เขียว
อ่าฮะ
อ่าก็มีหน้าส้มหน้าแดงอกม่วงครับ
อ่าสวยนะ เป็นทองนี่มีม่วงสลับเหลืองสวยมากนะครับพี่
อ่า ใช่ อกม่วงอกขาว
สวยมาก
หน้าอกก็จะมีอกม่วงกับอกขาว
ดูสุขภาพดีด้วยนะ
ครับ
อ่าฮะ
นะ
อ่าแล้วอันเนี้ยครับ
ตัวเมียครับเราแยกให้ลูกค้าเลย
อ่าครับผมครับผม
ตัวผู้ตัวเมีย อ่า
ด้านนี้เป็นตัวเมียนะฮะแต่ด้านนี้เป็นตัวผู้นะครับ
ตัวเมียใช่ครับ อ่าสีสันสดใสจะเป็นตัวผู้
อันนี้ผู้หมดได้ห้าตัวนะ
ใช่ผู้หมดเลย
อ่าโอเคขอบคุณครับต่อมาครับ for part นี่
นี่ฟอร์พัส
ผม
อ่านี่เป็นฟอร์พัสครับสีเขียว
ครับ
สีเขียวทั่วไป
นะฮะ น้องกำลังทานอาหารเม็ดอยู่เลยนะ
ครับสีเขียว
อาหารที่ให้ใช้เลี้ยงนี่เป็นอะไรครับข้าวไร้ป่ะฮะ
อ่าเป็นข้าวสิบสามอย่าง
ข้าวสิบสามอย่างนะครับ
ใช่แต่ตัวที่พิเศษสุดก็คือตัวที่ใส่ในถ้วยครับหมดเกลี้ยงแล้ว
อ่ะ ครับผมอ่ะตัวพิเศษตัวนี้คือตัวอะไรครับ
อ่าจะเป็น เป็นข้าวเขาเรียกข้าวสะอาดข้าวข้าวสด
อ่าครับ
อ่าคุณค่าอาหารก็จะเยอะกว่าข้าวแห้งครับ
อ่าครับผม
ครับนะน้องชอบมากใส่เมื่อไหร่นี่หมดเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยนะเกลี้ยงเกลี้ยงหมดเลยนะอ่าแล้วอย่างคู่เนี้ยครับ
อ่าหมดเกลี้ยงครับ เขียวเหมือนกันครับในกรงนี้คือจะเขียวทั้งหมดใช่นี่ก็จะเขียวทั้งหมด
เหมือนกันนะ อ่าครับผม ครับ
ครับแล้วนี่ก็ฟ้า
ด้านนี้เป็นฟ้านะน้องกินเก่งมากเลยนะสุขภาพดี
ฟ้า ครับ
นะฮะ
ฟ้า เป็นฟ้าครับ
อย่างฟ้านี่คู่เท่าไหร่ครับพี่
ฟ้าตัวแปดร้อยครับ
แปดร้อยนะครับครับ
อ่าช่วงนี้ตัวแปดร้อยเขียวห้าร้อย
อ่าฮะ อ่าแล้วด้านนี้ครับพี่
อันนี้จะเป็นพวกสีเหลืองสาย green
อ่าครับผม
อ่าก็จะมี pied pied green
น้อง
pastel green
สวยนะ มีเล่นชิงช้าด้วย
อ่า
เห็นป่ะโยกใหญ่ เออเขาก็เล่นด้วยนะฮะเนี่ย
คลายเครียดคลายเครียด
ใครเครียด
ครับ
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่มั่งครับพี่แม็ก
พวกนี้ตัวละพันครับ
หนึ่งพันเท่านั้นนะสวย
อ่า ในกรงนี้ตัวละพัน
เขาเรียกว่าสีอะไรนะฮะ
พวกนี้จะเป็นพวกสาย pied green อ่า pastel green
Pied green pastel green
อ่า dilute green อะไรพวกนี้ครับอ่า
เพราะผมมองว่าในตัวเขามันมีทั้งฟ้าทั้ง ทั้งเขียวทั้งเหลืองทั้งออกสีใบเตยเนอะนะฮะ
อ่า ใช่ ใช่มีหลากหลายสี
สวยมากครับสวยมาก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ Cobalt นะครับ
Cobalt turquoise
turquoise ตัวพันห้านะครับ
อ่า ห้า
Special Offer ด้วยราคาพิเศษนะ
ใช่ใช่
นี่ฮะ อ่านี้ อันนี้เป็นตามชื่อนะ
ใช่ครับ cobalt turquoise
นะครับ Cobalt Turquoise
อ่า
นี่ฮะสวยมาก อันนี้ก็
อันนี้ตรงนี้จะเป็น blue อ่าเกรดก็จะลงไปอีกนิดนึง blue turquoise
อันนี้ blue turquoise นะครับไม่ไม่ใช่โคบอลนะ
อ่า
เป็น blue ธรรมดานะ
ใช่ blue ธรรมดาก็ราคาก็
blue turquoise
หนึ่งพันบาท
อันนี้หนึ่งพันบาท
ใช่
นะฮะ อ๋อ นี่ ตัวนี้ฮะ นี่
นี่ blue turquoise
นะฮะ อ่า เดี๋ยวมามุมต่อมานะครับ ด้านนี้อะไรครับพี่แม็ก
อันนี้จะเป็นโคบอลครับ
ครับผม
อ่านี่โคบอลธรรมดา
อ่าฮะ
turquoise ก็จะมีหัวเขียวๆอันนี้จะเป็นโคบอลธรรมดา
อ่าครับ ครับ อืม แล้วด้านเนี้ยครับ
อันนี้เป็น American yellow
ครับ
อ่า American yellow American white
American Yellow นะฮะ อ่า ครับผม
นี่เข้าคู่แล้วนี่นกเข้าคู่แล้ว
อย่างคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้สองพันครับคู่ละอ่านี่สองพัน
สองพันเท่านั้น โหน่ารักนะ
อ่า
ต่อมาด้านนี้ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นพาสเทลครับ
ครับ
pastel mauve
pastel mauve นะครับ
pastel mauve
ตัวเท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวนี้แหละครับสองพัน
สองพันนะ
ครับ
อ่า ต่อมานี่ฮะ
อันนี้เป็นอเมริกันเหมือนกันครับ
น้องทันเก่งมาก
American yellow ทั้งคู่
อเมริกันนะฮะ ครับ
American yellow ทั้งคู่ตัวละพัน
อ่าพันหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ตัวละพันตัวละพัน
อ่า ต่อมานี่ฮะ
อันนี้ American dark green
อ่า ครับผม
นะ American dark green
อ่าฮะ
ครับ
อ่า โอเคครับ อันนี้คู่เท่าไหร่ครับ American Dark Green สองพัน
อันนี้ตัวละสองพัน ตัวละสองพัน
อ่า เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากนะครับ ที่ให้ถ่ายทำนะครับ ร้านนกสวยงามนะ ครับผม
ครับ
Pets
เพชร อาร์เอส
R Us นะครับ
ครับเพชรอาร์ เอส
ก็คือจะมีหลักๆก็คือ Forpus แล้วก็ฟินเจ็ดสี
เจ็ดสี ครับคิริบู
คีบูนนะครับ คีบูนด้วยนะฮะ
คิริบู
และได้ข่าวว่าในอนาคตจะมีนกนำเข้ามาใหม่ด้วย
นำเข้านำเข้าก็จะเป็นพวกเจ็ดสีนี่แหละครับฟินเจ็ดสีฟินต่างๆแล้วก็คิริบูน
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูได้
โอ้ เยี่ยมไปเลยนะครับ
ครับมีคิริบูน
อ่าถ้า ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจเนี่ย นกสวยงามอยากจะเลี้ยงนกเล็กๆที่ไม่เสียงดัง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช้พื้นที่มาก
อ่า ครับ
สนใจติดต่อได้ที่ไหนครับ เบอร์อะไรฮะ
อ่าติดต่อตามเบอร์ศูนย์แปดหก
ครับ
สามหนึ่งหกหนึ่งเก้าหกสอง
อ่า ครับผม
ครับ หรืออ่าหรือในเฟซบุ๊กก็ได้ครับมี
ครับ ของพี่แม็กซ์นะครับ
Facebook เหมือนกันเพชรอาร์
แล้วก็มีเพจนะ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้ด้วยนะ
อ่าเพชร เพชรอาร์เอสอ่า
อ่า โอเคครับ
ครับ
อ่า ขอบคุณมากครับพี่แม็กซ์สุดท้ายนี้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวว่างๆจะมาอัปเดต อี พี ต่อไปนะครับ
ได้ครับ
ครับ อ่า
ยินดีครับ
นกสวยงามนะครับ ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เนี่ยสวยเลยนะ